ไม่ได้
เหรอ อ่าสวัสดีครับ มาเจอกับร้านไส้กรอก เจ้าเก่าเจ้าประจำ
แซ่บจริง แซ่บขี้บ่น
ไส้กรอกแซ่บซิ่ง วงเล็บขี้บ่น อืม
เต็งเต็งตึงตึงดึงดึง
ไม้ละสิบบาท ดูหุ่นพ่อค้าดิ พอๆกับคนซื้อเลย นี่มีพริก มีผักกาด
มีฉิงลงด้วย
ข้าวเหนียวก็มีนะข้าวเหนียวไม้ละเอ้ยข้าวเหนียวถุงละสิบ
ห้าปาก
ห้าบาท
ผมบอกว่าชอบ ผมตะโกนเรียกกันว่าสร้อยไอ้ก๋วยเตี๋ยวมันยังเขามันก็ตะโกนตามว่าชื่อสร้อยเหรออย่างเงี้ย ซื้อข้าวตามสั่งมาเอาข้าวไปให้ผู้สาว
นี่ครับ
ผู้สาวไม่กล้ากิน
ไม้ละ
สิบบาทจ้า
เอา
ไส้กรอกแซ่บซิ่ง
นี
บายเฮีย่อ้วน
เอา ไส้กรอกแซ่บซิ่งบายเฮียอ้วน
อ้วนจริงๆจ้าทั้งไส้กรอกทั้งพ่อค้าเลย
อ้วนจริงๆมีวงเล็บขี้บ่นนี่เอาถ่ายให้ดูใกล้ๆเลย
ถ้าไม่ถ้าไม่ขี้บ่นนี่ของปลอมถ้าขี้บ่นนี่ของจริง
งั้นเลย ร้านเก่าเจ้าประจำ
ถ้าไม่ขี้บ่นนี่โดนลอกเลียนแบบแล้วของของก๊อป
เออ
ของก๊อปเซินเจิ้น ขอไปนอนด้วยได้ไหมพูดได้เหรอพี่ฮะ
อื ม
พี่พูดพี่เป็นพี่พี่โกรธไหมถ้าพี่เป็นผู้หญิงอ่ะ
อืม
มันเมาแล้วมันเลอะเทอะอ่ะใช่ไหมพี่ช่วยด้วย
นี่ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้เด้อไม้ละสิบ
ของตัวที่
บาทอืม
ตัวที่มาประมาณหกโมงครึ่งวันนี้ช้าช้าสองวัน
<coughs> โอ้ย อ่าไม้ละสิบบาทแซ่บๆสไตล์สำราญบ้านนาแน่ ก็มาดิครับอืม พ่อค้าขายมือเป็นระวิงเลยอ่ะโอ้โห
ย่างไม่ทันเลยครับพ่อค้ามาสายจ้ะ
โอเค
มาเร็วก็ย่างไม่ทันจ้ะ ออเดอร์เยอะ
ไปแล้วลูกค้ามาอีกแล้ว ใช่แล้วเนี่ยถ้าจอดอย่างเงี้ย
ไม่รู้ จีไว้อยู่เดี๋ยวจีข้างล่าง
เออเนี่ย เดลิเวอรี่เนี่ยโอ้โห
เขามาไอ้นี่หรือเปล่า
เซเว่น โอเคใครผ่านไปผ่านมาก็แวะ
แวะเลยจ้า
อุดหนุนหน่อยเด้อนี่
มารอบดึกหน่อยนะ
ไส้กรอกพ่อค้าบายเซฟซิ่ง
ไข่ เอากี่ไม้
นี่ลูกค้ามาแล้วเนี่ยเห็นไหม
ขายดีเวลาสงกรานต์พี่ไม่ได้มา
โอ้ ยโอเคครับ
เห็นเพื่อนพี่อยู่วัดน้ำวน
ขอบคุณมาก